สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณนะคะ ต่อกันเลยค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้ว เรามาคุยกันเรื่องของการกำเนิดโลกหรือจักรวาล ไปตรงนั้นเลยดีกว่านะคะ คือจริงๆแล้วมันมีหลายทฤษฎีมากๆเลย ที่ พูดถึงเรื่องของจุดกำเนิดโลกหรือว่าจุดกำเนิดจักรวาลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ของศาสนาพุทธใช่ไหมคะ ของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีหลายนิกายมากๆ ของอิสลาม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีของพุทธนิกายอื่นๆ หรือว่าแม้กระทั่ง New Age นะคะ ที่เป็นกลุ่มที่ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็มีการค้นพบ การกำเนิดโลกในรูปแบบต่างๆกันไป แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เราลองสังเกตดูนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะคล้ายๆกันไปหมดนะคะ มันใกล้เคียงกันค่อนข้างมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในบางจุดเนี่ยมันจะมีนัยยะสำคัญหรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ที่ อาจจะ ต้องมีการแปลความนะคะ ซึ่งเหมือนตัวดิฉันเองเนี่ยที่ได้ศึกษามาหรือว่าเรียนรู้มาเนี่ยนะคะ เอาจริงๆนะคะ จนกระทั่งวันนี้ ยังไม่ตัดสินเลยค่ะว่าจะเชื่อไปทางไหน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกันและยังคงศึกษาต่อว่า อะไรคือที่คิดว่ามีความน่าเชื่อถือหรือว่าการตื่นรู้ของเราเนี่ยไปถึงขั้นไหนระดับไหน เราก็จะเชื่อไปตามขั้นของการตื่นรู้ของเรา เพื่อนๆลองดูนะคะว่า ระดับ ความรู้หรือระดับของความเชื่อ มันอยู่ที่ระดับของการตื่นรู้จริงๆ จนณวันนี้เนี่ยยังไม่ 100% กับความเชื่อใดๆเลยนะคะ แต่วันนี้จะเอามาคุยให้ฟังว่าที่รู้มาทฤษฎีต่างๆ ศาสตร์ต่างๆที่รู้มาเนี่ยเขาพูดถึงการกำเนิดโลกและจักรวาล ว่าอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ พอเรามาตั้งต้นตรงที่ว่า ทฤษฎีแต่ละทฤษฎีเนี่ยพูดถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาลหรือว่าจุดกำเนิดโลกยังไงเนี่ย มันจะมี2กลุ่มใหญ่ๆนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งเชื่อว่า จักรวาลนี้โลกนี้ เกิดมาได้จากผู้สร้าง และอีกกลุ่มหนึ่งคือเชื่อว่า จักรวาลโลกนี้เกิดมาโดยบังเอิญหรือ ไม่มีผู้สร้างนะคะ ซึ่ง เรา ตั้งใจวันนี้คือจะพูดเข้ามาในจุดของ ความเชื่อที่ว่าจักรวาลโลกนี้เกิดมาโดยมีผู้สร้างก่อน ในส่วนที่ไม่มีผู้สร้างอันนี้เนี่ย มันไม่ทราบที่จะต่อยอดไปก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของการตื่นรู้ยังไงถูกไหมคะ อันนี้ก็คือละไว้อาจจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาเอง แต่ในส่วนของตัวดิฉันเองนะคะ ณ วันนี้เนี่ยก็คือเอ็นเอียงมาทาง มีผู้สร้างนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือว่าอาจจะใช้คำพูดหรือว่าภาษาที่ รวมๆไปเลยนะคะ ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับด้านภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่ คือจะใช้ความรู้สึกหรือว่าจะใช้ความเชื่อโดยที่แบบไปเกินขอบเขตของภาษา ไปแล้วดีกว่านะคะอาจจะดิฉันอาจจะคุยให้ฟังไปว่าอาจจะเรียกเป็นพระเจ้าก็ได้ Source ก็ได้ Prime Creator Creator หรือว่าพลังงานปฐมภูมิสากลก็คือจะใช้ได้ทุกคำเลยนะคะ เวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของการกำเนิดโลกนะคะ เราก็จะมักที่จะ เดินเข้าไปสู่ ทฤษฎีหรือว่า ตำนานที่เก่าแก่ที่สุดของโลกใบนี้ถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาคริสต์ หรือว่าแม้กระทั่งศาสนาพุทธเอง ซึ่งถึงแม้ศาสนาพุทธเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงที่ชัดเจนหรือว่าคนณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ได้เอาจุดนี้มาเป็นจุดที่แบบโดดเด่นของศาสนาพุทธนะคะ ก็คือยังมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าศึกษาและก็ค้นคว้าต่อไป ที่จะลึกลงไปในเกี่ยวกับเรื่องของผู้สร้างในศาสนาพุทธด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าเหมือนในพระคัมภีร์ไบเบิลใช่ไหมคะ ก็คือเขาก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ย สร้างโลกขึ้นมา โดยที่ว่า สร้างโลก ขึ้นมาเพื่อที่จะ มีแผนการอยู่แล้วล่ะว่าจะสร้างมนุษย์ ก็คือหลังจากที่สร้างโลกแล้วเนี่ยก็คือสร้างมนุษย์ผู้ชายขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หักซี่โครงของมนุษย์ผู้ชาย แล้วก็มาสร้างเป็นผู้หญิง เพื่อที่จะให้เป็นคู่ครองนะคะ เป็นชื่ออาดัมกับเอวาหรือว่าอาดัมกับอีฟเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอมาวันหนึ่งนะคะ อาดัมกับเอวาที่อาศัยอยู่ในสวนเอเดนนะคะ อยู่ๆเนี่ยก็จะมีงูตัวหนึ่ง เข้ามาแบบบอกกับเอวาว่าให้กินแอปเปิลนี้สิ เพราะว่าถ้าเกิดเจ้ากินแอปเปิลผลนี้แล้วเนี่ย เจ้าอ่ะจะเป็นผู้ที่รู้แจ้งอ่ะนั่นนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเอวาเนี่ย กินแอปเปิลปุ๊บใช่ไหมคะก็คือเกิดการตื่นรู้หรือว่าเกิดการเขาเรียกว่ารู้สำนึกในความดีและความชั่วนะคะแล้วเลยส่งแอปเปิลผลเนี้ยให้กับอาดัมกิน เป็นต้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการกินแอปเปิลผลที่งูยื่นให้กินเนี่ยมันคือการผิดกฎของพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็ หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยกินแอปเปิลพระเจ้าก็บอกว่าเจ้าอ่ะไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งของเราเพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องถูกขับไล่ออกไปจากสวนเอเดน อันนี้เป็นเอาจบแค่นี้ก่อนนะคะจริงๆไม่ได้อยากที่จะลงลึกทางด้านศาสนามากแต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้เราต้องอ้างอิงถึงนะคะ คราวนี้เนี่ย มันมี ข้อสงสัยเยอะมากๆว่า ทำไม พระเจ้าถึงได้ ทำโทษมนุษย์แบบรุนแรงมากๆก็คือเพียงแค่แบบกินผลไม้ใช่ไหมคะแล้วแค่นั้นเองที่สะท้อนไปถึงความไม่เชื่อฟัง แล้วก็ถึงขั้นที่แบบว่าตัดขาดคือให้มนุษย์เนี่ย ตัดขาดออกไปจากสถานที่ที่เป็นเหมือนกับ ดินแดนสวงสวรรค์ที่พระเจ้าเนี่ยสร้างเอาไว้ให้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์ก็ทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับถูกทำโทษอ่ะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะอันนี้อย่ามาดราม่าแล้วก็ลงลึกในส่วนที่ดิฉันเอามาอ้างถึงตรงนี้มากมายนะคะ คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีอีกหลายๆกลุ่มที่จะอ้างอิงถึงข้อความในพระคัมภีร์และอีกหลายๆกลุ่มที่แตกแขนงออกไปเยอะมากๆเลย บอกว่า ข้อความเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นจริงตาม ตัวอักษรค่ะแต่ คำที่อยู่ใน พระคัมภีร์เนี่ยเป็นข้อความที่เป็นเชิงอรรถก็คือหมายถึงว่าเป็นนัยยะสำคัญแฝง เราจะต้อง มีการตีความจากสิ่งนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ ทุกวันนี้เนี่ย การสรรสร้างของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นจักรวาลโลกมนุษย์ หรือแม้กระทั่งสวรรค์นรกเนี่ยมันก็ถูกตีความออกไปอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เราก็มาพูดถึงในอีก กลุ่มหนึ่งหรือว่าในอีกประเด็นหนึ่งหรือความเชื่อหนึ่งแล้วกันนะคะว่า วันหนึ่งก็จะมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น อีกแขนงหนึ่งก็ได้ค่ะอาจจะไม่ใช่เพิ่มมากขึ้นแต่อีกแขนงหนึ่งที่บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การกำเนิดของมนุษย์เนี่ย มันเป็นเพียงการมาหาประสบการณ์ จาก มนุษย์ที่อยู่ในดาวดวงอื่นหรือว่าเขาเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว นะคะก็คือ เราทุกคนน่ะ เป็น มนุษย์ที่อยู่ในดาวดวงอื่นมาก่อน แล้วก็วันนี้ พระเจ้าก็ ให้โลกเนี้ยเป็นเหมือนสถานที่หนึ่ง ที่ มนุษย์จากดาวดวงอื่น ต้องการที่จะมาหาประสบการณ์บางอย่าง บนโลกใบนี้แล้วก็สมัครใจที่จะ ลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ต่างๆที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะคะอันนี้เป็นทฤษฎีที่แบบใหม่ที่สุดที่ได้ยินมาเลยนะคะ